มาที่บ่อเต่านะคะ ก็มีผักนะ โอ้เยอะมาก 5 กิโลกับอีกเนี่ยหลายกรัม
ลอง search หา
น่าจะเป็น รวมๆได้แล้วเป็น10 โลได้นะคะตัวนี้เอาผักลงก่อนเนาะ นะวันนี้ก็ได้เต่าใหญ่มาตัวหนึ่ง นะคะ นะว่าจะเป็นไงแล้วก็ไปดูกันนะคะ นี่เลย ใหญ่มาก นะคะ อ่ะนี่เรามาทางนี้กันเนาะ เต่าใหญ่ก็อยู่ใน นะคะอยู่ในกระสอบนะคะ ก็ วันนี้แดดจ้าด้วย มาล่มๆมาล่มๆนะคะ นี่เจ้าเต่ารออยู่ เนี่ยเห็นไหมรออยู่เห็นไหมเต่าเพียบเลยนะคะ ด้านนี้ก็เป็นพระมหาเจดีย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเต่ากันดีกว่าเนาะว่าเต่าเป็นยังไงนะคะอนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะ ที่แบบ มานะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเต่ากันนะว่าเต่าใหญ่แค่ไหนนะอันนี้ต้องบอกว่าอยู่มาหลายเดือนแล้วแหละกว่าจะมาถึง คนที่เขาไปถ่ายมาในงวดนี้นะคะ ก็นี้รุ่นแม่เต่าเมื่อคราวที่แล้วที่เรามาปล่อยอ่ะนะคะ10น่าจะเกือบ20 โลได้อ่ะ
เก่ามากเลยกระดองเลย
อายุน่าจะมากนะอ่ะดูความใหญ่นะท่านผู้ชมไม่ใช่เล็กนะแล้วราคาไม่ใช่น้อยนี่บอกว่าขอตัวที่ใหญ่มากเลยน่าจะ20 โลอ่ะ อุ้ยแม่ นี่เลยนะฮะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะจ๊ะ นี่เลยนะคะเต่า นี่เลย นี่เลยแต่พี่กลับอ่ะนะคะก็วันนี้มาปล่อยเต่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงอ่ะ พี่จะอุ้มไหม
อ่ะ
โอเค ห้ามตก <laughs>
น้ำเพราะว่าน้ำมันลดเลย บ่อมันลึกลงไป
ใช่ ตัวใหญ่มากเลยนะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะ20 โลได้นะคะหัวอยู่นี่ค่ะ นี่เลย ไปเลยนะจ๊ะ ไปเลย ตามไปเลยนะ เต่าน้อย กว่าจะได้ปล่อยนะตัวใหญ่ราคาสูงมากเลยไปละ นี่ไปละไปละไปละตัวนั้นไปละ นี่ตัวนี้ไปแล้ว ชูคอเลยดูดิไปเลยอะกลัวเลย ใส่เกียร์หมาเลย นี่ด้านนี้ก็เป็นพระมหาเจดีย์นะคะที่ยังสร้างไม่เสร็จเนาะเต่าก็อยู่ในนี้บ้างในนู้นบ้างนะคะเราก็ไม่เข้าไปดูเราดูตรงนี้เดี๋ยวเราไปเลี้ยงผักกันดีกว่า วันนี้ได้ผักบุ้งมาแค่5 โลทางตลาด แล้วก็ผักอื่นอีกน่าจะรวมเป็น10 กิโลเนาะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะนี่ ว่าไง ขอกินป่ะ คือเดี๋ยวนี้เต่าที่นี่จะไม่หยิ่งเพราะอะไรวะไม่มีจะกิน จะไม่กล้าหยิ่งอีกต่อไปเพราะไม่มีจะกินลอง sample ดู อ่ะว่าชอบกินไหม ถือได้กินไหม อ่ะอนุโมทนาทุกท่านนะ อ่ะกินไหมเนี่ย กินไหมเนาะ คงจะตกใจอยู่ ใครนะ ใครนะเอา มาให้กิน อ่ะให้สักหน่อยให้ไว้สักหน่อยเผื่อหายตกใจ นะที่เหลือมานี่เลย นี่เลยนะคะที่เหลือมานี่เลย นี่ดูนะ ชอบไหม นี่ นี่เลยนะไล่กันมาดูเลย ก็กินเนาะหิวอ่ะ หิวอ่ะ นี่เลยนะคะ เนี่ยทั้งหมด5 โลเมื่อก่อนนะเต่าจะหยิ่งนิดนึง จะไม่ค่อยกิน <laughs> จะไม่ค่อยกินเลย นะเดี๋ยวนี้จะแบบจะไม่หยิ่งแล้วเพราะ เต่าก็อดเหมือนกัน นะคะอ่ะเรามาทางนี้ นี่ น้ำลดนะวันนี้บ่อน้ำลดดูสิ ดูนี่นะ อี นี่ ดูสิ อ่ะ ดูสิ ชูคอเลยนะต้องบอกว่าเต่าก็กินได้ทุกอย่างแหละแต่ว่าผักบุ้งจีนเนี่ยชอบมากที่สุดค่ะ อ่ะ ดูสิ นี่ เอาเบียดเพื่อนเอาเบียดเพื่อนเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เนี่ยนะผักเอาให้ อันนี้จะไปกินตรงไหนแล้วเนี่ย นี่เลยดูสิชอบไหม นี่ โอ้ยชอบมาก นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงทั้งหมดนั่นแหละนะท่านผู้ชม ก็ อ่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวเราเลี้ยงบ่อเต่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยง ไปปล่อยปลาแล้วก็ไปเลี้ยงปลาอีกนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยงเต่าก่อนเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ